สวัสดีครับผมสวัสดีครับกลับมาพอกับผมไปแล้วนะครับผมช่องกินโชว์กินข้าวครับใหม่หนึ่งสองสามครับผมช่องบ่าวใหม่วันทุทีนะครับผมมื้อนี้ อี พี นี้สิมารีวิวการเอ่อประดิษฐ์ประดอยครับผมประดิษฐ์ประดอยขวดน้ำเปล่าครับผมเป็นแก้วน้ำครับผมมีหูจับนะครับผม ลักษณะแบบนี้ครับผมขวดแบบนี้นะครับผม ขวดแบบนี้แล้วก็ที่ผมก็สิมาอ่าผ้าเห็ด ตัดขวดน้ำให้มันกลายเป็นแก้วแก้วกาแฟครับผมแก้วมีหูจับนะครับผมโอเคครับผมขวดแบบนี้นะครับผมขวดพลาสติก ขวดพลาสติกทั่วไปนะครับผม อ่า ก่อนที่จะไปเบิ่งอุปกรณ์ว่ามีอย่างแน่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ว่าอ่า สมัยก่อนที่ว่าผมเคยเฮ็ดจากขวดน้ำขวดแรกที่ผมเฮ็ดเป็นจากแบบที่ว่าที่กำลังสิพาเฮ็ดนี่เป็นขวดแบบใดครับผมมันได้เป็นขวดพลาสติกสีขาวๆเป็นขวดพลาสติกสีขาวๆขวดละห้าบาทสมัยตะกี้นะผมอันที่ว่ามันมีอันตัวลอกตัวลอกแม่นะมันมันมันแปะแล้วมันลอกกืดออกมันมันก็เปิดปึ๊บฝามันก็ค่าอยู่ขวด มันเป็นขวดสีขาวขวดสมัยก่อนนะครับผมสีขาวๆคุ้นๆนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะคืนรูปไปเบิ้งนะครับผม แล้วก็ต่อไปนี่บัตรที่นี่ก็ไปเบิ้งอุปกรณ์ว่ามีอย่างแน่นะครับผมโอเคครับ โอเคครับผมนี่คืออุปกรณ์ของเขานะครับผม นี่คืออุปกรณ์นะครับผมกรรไกรกาเฮจิครับผม แล้วขวดน้ำเปล่าครับผม โอเคครับผมการลักษณะ ของอุปกรณ์ของเขามีตำนี้นะครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งวิธีวิธีตอนวิธีวิธีทำการเฮ็ดครับผมไปเบิ้งวิธีการเฮ็ดว่าเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับผม โอเคครับผม ขั้นตอนวิธีการเฮ็ดนะครับผม วิธีการเฮ็ด แบบนี้นะผม mark ครับผม mark มันได้ระดับนะครับผม คันแม่นซุ่มใดบ่ mark ซุ่มใดบ่ขีดเขียนก่อนนี่แสดงว่าเซียนแล้วครับผมเบิ่งทีเดียวก็เฮ็ดจำได้นะผมก็หมายเดี๋ยวผมจะมาสาธิตเบิ่งครับผม เขาก็ขีดเส้นนะครับผม ขีดเส้นไปเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะผมขีดเส้นเขาขีดไว้แล้วก็เส้นหนึ่งเทิงเส้นรอบที่สองครับผม ตรงนี้นะครับผม ก็เป็นอีหยัง ที่เอามาจอยกันเฉยๆนะครับผม ความรู้ แล้วก็ขีดครับผม ขีดนี่นะครับผม ขีดมันลงมาเป็นสองเส้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เพื่อเป็นหูจับนะครับผม แล้วก็ขีดตั้งแต่อ้อมครับผม คร่าวๆนะครับผม แต่ว่าคันแม่นผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งที่เดียวก็รู้นะครับผม แต่ผู้ใดคนเฮ็ดเป็นก็สบายๆเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม มีเส้นเทิงสองเส้นนะครับผม มีเส้นเทิงสองเส้นนะครับผม ตัดนะครับผม แล้วก็เส้นกลาง เส้นกลางสองเส้นครับผม แล้วก็เส้นใต้เส้นหนึ่งครับผม โอเคครับผม แล้วก็มาตัดตามนี้นะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ซุ้มนี่นะครับผม ที่ผม mark ไว้ ประมาณนั้นนะครับผม mark ไว้ว่าจะไม่ให้ตัดเป็นคลิปนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมปิดนี่แป๊บหนึ่งนะครับผม มาลองตัดกับเมืองว่า จะเป็นแบบใดครับผม เอานี่ก่อนก็ได้ครับผมเพราะว่านี่ผมกะระยะมาแล้วว่ามันจะประมาณนี้นะครับผม ตัดตามเส้นครับทิศอันแรก เส้นบนนะครับผม เส้นตรงนี้นะครับผม กรรไกรนี่คมไม่เทียนะครับผม อ่า คร่าวๆนะครับผม ประมาณนี้ครับผมแล้วก็เส้นใต้ครับผม เส้นใต้นี่ต้องระมัดระวังครับผม พี่น้องอาจจะไม่เห็นได้ครับผม ตามที่มาร์กไว้ก้อนแล้วครับผม ประมาณนี้นะครับผม เส้นที่เฮามาร์ก ตามนั้นครับผมที่นี่ทั้งใต้ทั้งใต้ตรงนี้นะครับผม ตัด ตามเส้นลงมาเลยครับผมตัดตามเส้นลงมาเลยนะครับผมโอเคครับ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมตัดให้มันได้ ระยะแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผม แบบนี้เด้อแบบนี้เด้อครับผม โอเคครับผม ทั้งใต้นี่ก็ ทั้งใต้นี่ก็ ตัดตามห้อยครับ ตัดตามห้อยเลยครับผม <laughs> คลิกเกียร์การนะ ที่สมบูรณ์มาเนาะคลิปนี้ <laughs> ตัดตามห้อยครับผมห้อยอ้อมนี่เลยครับผมโอเคครับ ถ้าเกิดถามว่าเอ้าเอาปากกาไม่จีขีดแล้วย่ำ เฮ็ดเสร็จแล้วเอาไปกินน้ำไปกินนั่นมันสิบ่เปื้อนปากกาไม่จิกแต่ครับมันก็สิมีเปื้อนเนี่ยอยู่แล้วครับผมเฮาบ่ล้างมันออกก่อนแต่ว่าเฮาเฮ็ดแบบสาธิตให้มันมี กิจจลักษณะหน่อยนะผมโดนสดเพียวๆคือจังคนสักลายบ่ได้นะครับผม <laughs> บ่เซียนปานนั้นนะครับผม นี่ครับผมมันก็จะได้แบบนี้ครับผมจะได้แบบนี้นะครับผม ชัดๆครับผมชัดๆประมาณนี้ครับผมประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้นครับผม ตัวนี้ครับผมแบบนี้เด้อตัวนี้งอครับผม งอเขาก็ตูดมันนะครับผม งอนี่ครับผม ประมาณนี้ครับผมเรียบร้อยครับผม ตามสูตรแล้วครับผม อ่าแก้วแบบมีหูครับผมแก้วกาแฟแบบมีหูจับนะครับผมความหมายแก้วกาแฟแบบมีหูจับนะครับผมแต่ส่วนมากก็ตัดเครื่องขวดปั๊บแล้วก็ธรรมดาเลยแหละผม <laughs> แก้วเบียร์ <laughs> ความหมายนะผมประมาณนี้ครับผม รูปลักษณ์ก็จะออกมาแบบแบบนี้นะครับผม ก็ถือว่าหรูหราครับผม หรูหราหรูหรา โอเคครับผมแบบนี้เลยนะผม สวยครับสวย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  ก็จะประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ผมตัดมาไว้ ถ่ายพี่น้องเบิงประมาณนี้ครับผม สวยๆนะครับผม ก็ให้เล่นเพื่อนๆครับผมคันผู้ใดเฮ็ดเป็นแล้วก็ถือว่าเป็นคันผู้ใดบ่เป็นคันแวะเข้ามาเบิงนี่ครับผม <laughs> นี่คือแบบนี้ครับผมตามที่บอกครับผม ผมเตรียมมาเป็นตะกร้าเลยความหมายย่านคลิปมันบ่สมบูรณ์นะผมย่านมันเฮ็ดเงือกงักๆนะความหมายโอเคครับผมจะแบบนี้นะครับผม ก็จะแบบนี้ตามสูตรนะครับผม แบบนี้นะครับผมแบบนี้เลยเด้อ มากครับผมเห็นบ่ครับสีทึบๆทึ่งๆ มากครับผมมากมากมากให้มันได้สองข้องครับผม แล้วตรงนี้ก็เป็นหูจับครับผมเป็นหูจับ ขีดลงมาตัดลงมาครับผมตัดลงมาหอดตรงนี้ครับผมหอดตรงนี้ปั๊บ ตัดตรงครับผม ตามห้อยครับผม แล้วก็นั่งงอเสียบตะโกนปั๊บได้เลยครับผมประมาณนี้นะครับผมนี่เด้อเห็นชัดบ่เนาะ ประมาณนี้ครับผมลักษณะ โอเคครับผม ปั๊บเทียบออกมาแล้วปั๊บ แบบนี้แล้วครับผมโอเคครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมาลองใส่อ่า ใส่เครื่องดื่มแล้วดื่มลองเบิ่งครับผม โอเคครับผมเครื่องดื่มเครื่องดื่มเข้าได้แล้วนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคลิปนี้มาลงทุนครับผมเครื่องดื่มครับผม ก็เป็นเอ่อเพิ่มวิตามิน บี สิบสอง สองเท่าครับผม โมเมนต์เหล่านะครับผม <laughs> พ่อครับผมพ่อพ่อพ่อ ลูลามาเฮาครับผม <laughs> ดูดีครับผม <laughs> มีหูจับด้วยครับผมดูดีนะครับผมดูดีครับผม อันนี้เฮ็ดเมื่อกี้นะผมอ่า ยังก่อนล่ะอันนี้เขาตัดเมื่อกี้แหละพ่อครับผมพ่ออันนี้น้ำเปล่าครับผมน้ำเปล่า เห็ดมันเห็ดมันหรูหรานะครับผม ชีส <laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่งครับผม เรียบร้อยนะครับผม รสชาติเรียบร้อยแล้วผม ชีส <laughs> เออปกติผมว่า สนใจดื่ม พวกเอ็มร้อยปานใดแล้วครับผม <laughs> ผมไม่ค่อยได้ดื่มเอ็มร้อยกับกาแฟปานใดนะครับผมก็เลยต้องน้ำตามเยอะนะครับผม <laughs> เดี๋ยวดีดแห้งโพดนะกระจุงกระจายหมดนะครับผม <laughs> โอเคผมก็จะประมาณนี้ครับผม ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องใหม่วันทุกทีด้วยครับผม ทำเสริมช่องตัวเองครับผมคลิปประดิษฐ์ประดอยแบบนี้ผมทำเสริมครับผมผมช่องกินโชว์กินข้าวครับใหม่หนึ่งสองสาม ใหม่หนึ่งสองสามใหม่อ่าเพชรเสริมช่องเจ้าของครับผมเพชรเจ้าของเฮ็ดด้านนี้นี่เป็นกับมาเสเสริมเสริมลงช่องเฉยๆนะครับผม อ่าเป็นเพื่อนๆครับผมแวะเข้ามาเบิ่งเป็นเพื่อนๆนะช่องหลักๆกับช่องกินโชว์นะครับผมแต่ว่าคลิปกินโชว์ตอนนี้ ช่วงอยากหน่อยนะอยู่นะผมใหม่โอเคคลิปประดิษฐ์หลายกว่านะ <laughs> ช่องกินโชว์แนวใดประมาณนั้นเดี๋ยวขันแม่นไปเฮ็ดงานหม้องอื่นไปอยู่ทางอื่น ขันบ่ได้เฮ็ดซุมนี้แล้วก็ ก็มีขันแม่นขันได้เฮ็ดงานแล้วก็บ่ได้สามารถเฮ็ดซุมนี้ได้หรอกครับผมประดิษฐ์ประดอยแล้วก็เฮ็ดออกมาเป็นคลิปเป็นคลิปมันมันบ่มีเวลาว่างพอครับผมมันต้องเตรียมตัวคิดเป็นมื้อสองมื้อเนี่ยผมสิเฮ็ดคลิปอิหยังก็ได้มืองักใส่หน้ากล้องไม่ได้นะครับผมเสียหมดนะครับผมโอเคแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมทำคลิปดีๆออกมาอีกนะครับผมอย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับ